บอลกูรูสวัสดีครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ คืนนี้ก็มีบอลเด็ดคัดมาให้สามคู่เช่นเคยนะครับ คู่แรกจะเป็นบอลเยอรมันนะครับ บอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เตะเวลาตีสองครึ่งนะครับ ก็ออฟเฟนไฮม์นะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางบุนเดสลีกาจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสตุตการ์ดอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง ไปดูสถิติคู่นี้ครับ คู่นี้เจอกัน ห้า เกมล่าสุดเป็นทางฝั่งออฟเฟนไฮม์นะครับ ชนะไปได้ สอง เกมเสมอ สอง เกม ส่วนสตุตการ์ดชนะไป สอง เกมครับ สกอร์ สาม เกมล่าสุด ออฟเฟนไฮม์เล่นในบ้านนะครับ จบเกมเสมอไป สาม ประตูต่อ สาม เกมถัดมานะครับ สตุตการ์ดเล่นในบ้านชนะออฟเฟนไฮม์ไปได้ถึง สอง ประตูต่อ ศูนย์ แล้วเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นทางฝั่งสตุตการ์ดนะครับ เล่นในบ้านชนะออฟเฟนไฮม์ไปได้ถึง สาม ประตูต่อ หนึ่งครับ ดูจากสถิติแล้วสตุตการ์ดดูดีกว่าออฟเฟนไฮม์อยู่นิดหน่อยนะครับ โดยเฉพาะ สอง เกมล่าสุดสตุตการ์ดสถิติดูดีกว่าครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านออฟเฟนไฮม์ครับ ก็ ช่วงนี้ออฟเฟนไฮม์อยู่อันดับที่ ห้า ของตารางปีนี้ต้องถือว่าท็อปฟอร์มครับ บอล วี ไอ พี คู่แรกของเราขอไปบอลต่อต่อออฟเฟนไฮม์ที่ราคาต่อครึ่งควบลูกครับ ต่อไปเป็นบอลคู่ที่สองนะครับ บอลคู่ที่สองก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เซาท์แฮมป์ตันนะครับจะเจอกับนอริชซิตี้เตะเวลาตีสามครับเซาท์แฮมป์ตันปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนส่วนนอริชซิตี้ตอนนี้กำลังลุ้นหนีตกชั้นกันอย่าง ยากเย็นนะครับ สถิติของคู่นี้เจอกัน ห้า เกมล่าสุดเซาท์แฮมป์ตันเล่นในบ้านนะครับชนะนอริชไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมถัดมาครับเซาท์แฮมป์ตันบุกไปเยือนนอริชซิตี้ชนะกลับมา สาม ประตูต่อ ศูนย์ แล้วเกมล่าสุดที่เจอกันครับแต่นาราวัตนอริชซิตี้เปิดบ้านนะครับชนะเซาท์แฮมป์ตันไปถึง สอง ประตูต่อ หนึ่ง ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดมาที่ราคาต่อครึ่งควบลูกครับ บอล วี ไอ พี คู่ที่สองขอไปบอลต่อต่อเซาท์แฮมป์ตันที่ราคาต่อครึ่งควบลูกครับ ต่อไปบอลคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นบอลฝรั่งเศสนะครับ อ่ามงเวลีเยนะครับจะเจอกับเรนนะครับเตะเวลาตีสาม ไปดูสถิติของคู่นี้ครับมงเปลีเยเจ้าบ้านนะครับห้าเกมล่าสุดชนะเรนไปได้แค่หนึ่งเกมแล้วก็เรนนะครับชนะไปได้ถึงสี่เกมด้วยกันต้องบอกว่าสถิตินะครับเรนข่มมิดเลยนะครับสำหรับคู่นี้สกอร์สามเกมล่าสุดนะครับย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ เรนเล่นในบ้าน ชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมถัดมาครับมองโกลีเยเล่นในบ้านบ้างนะครับชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เช่นกันส่วนเกมล่าสุดนะครับ ก็เรนก็เล่นในบ้านนะครับชนะไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เกมนี้ครับมองโกลีเยเหลือผู้เล่นแค่สิบคนโดนใบแดงไปหนึ่งคนครับราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นของทางฝั่งทีมเยือนนะครับบุกไปเยือนแล้วก็บุกไปต่อด้วยครับ บอล วี ไอ พี คู่ที่สามของเราขอไปบอลต่อต่อเรนที่ราคาต่อปอปอครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ด วี ไอ พี สามตัวคัดเน้นๆย้ำกันอีกรอบครับคู่แรกครับต่อเซาท์แฮมป์ตันคู่ที่สองต่อออฟเฟนไฮม์และคู่ที่สามต่อเรนครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ